ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็มาอยู่ผมในช่อง scoop อีกแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่นครหนองปลิงนะครับผมนี่ก็เป็น map รถไฟในเกม Roblox อีกแล้วนะครับก็เป็น map จำลองรถไฟไทยที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะตอนนี้เราก็มาอยู่กับหัวรถจักรไอน้ำนะครับหน้าสถานีนั่นเองนะนี่รฟทนะครับนี่ก็คือสถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับผมนี่ map นี้ก็เป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่แล้วนะผมก็เพิ่งได้มีโอกาสเข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะผมยังไม่เคยแบบสำรวจ map เลยนะวันนี้ผมจะมาสำรวจ map นี้พร้อมกับทุกๆคนเลยนะ map นี้ก็คือเพิ่งทำนะครับผมนี่การรถไฟแห่งประเทศไทยกรุงเทพไปนครสวรรค์นะตรงนู้นเห็นมีเหมือนเป็นดีเซลรางวิ่งวิ่งอยู่ด้วยนะครับผมโอเคไปก็ เหมือน map น่าจะเพิ่งทำเนาะนะครับผมเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกเนาะเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับ ทีมงานผู้สร้าง map นะครับผมอยู่กับทีมแอดมินเนาะวันนี้ก็จะไปสำรวจ map พร้อมๆกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่ด้านหน้านี่คือ SRTTHN นะครับผม นี่ครับดีเซลราง THN 1129นะครับผม นี่โหสีรถแบบลวดลายอะไรอย่างนี้นี่สวยงามและสมจริงมากเลยนะทุกคนเนี่ยนะฮะแสงแดดมันแยงตามากๆเลยนะครับนะเวลานี้นะเป็นเวลาที่แบบแดดกำลังร้อนนะแต่เอ้า เขารีบเขาไม่รอผมเลยนะ <laughs> เขาไม่รอผมเลยนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะนี่มี SRT อีกคนนึงรอขึ้นอยู่นะครับผมนี่ความสมจริงของคันนี้ก็คือรถมันต้องเปิดประตูนะเนี่ยคือต้องเปิดประตูนะเนี่ยเราต้องให้เขาเปิดประตูให้นะแบบนี้กริ๊งนี่นะครับผมนี่นะครับแล้วก็เปิดประตูให้ผู้โดยสารท่านอื่นขึ้นนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปนั่งตู้หน้าเนาะ นะครับผมทางทีมงานผู้สร้างบอกให้ผมไปนั่งตู้หน้านะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่านะแล้วเดี๋ยวไปดู ข้างหน้า ห้องขับด้านหน้าด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามานั่งเป็นผู้โดยสารหลังคนขับกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนี่นะครับผมนี่ก็คือ บริเวณ ตู้โดยสารนะครับผมนี่ข้างในก็ รายละเอียดก็สวยงามนะครับวันนี้แดดร้อนมากนะครับผม แสงแดดมันแยงตาแต่ที่เธอส่งยิ้มมานะมันแยงใจนะโอ้ยไม่ใช่แล้วนะอยู่ดีมันเล่นเกม Roblox อยู่ดีกลายเป็นมุกเสี่ยวเฉยเลยนะนี่ก็เป็น ทีมงานผู้สร้างเดิมเลยนะครับผมนี่นะครับจากที่เราเคยเล่นใน map ก่อนเนาะนี่ครับนี่คือสถานีนครสวรรค์ใหม่เนาะนี่ไอ้ก็จะเป็นชานชาลาสูงนะครับผมไปเดี๋ยวผมอยากลงไปถ่ายรูปนะคือถามว่าลงไปถ่ายอะไรนะครับก็คือผมจะลงไปถ่ายปกข้างล่างเนาะ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลงไปถ่ายปกนิดนึงนะครับผมไปเดี๋ยวจอดตรงนี้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด sub ช่องผมก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะไปเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปถ่ายรูปรถไฟคันนี้ก่อนนะครับเพื่อทำปกคลิปนะครับผมฝากทีมพครเปิดประตูให้ผมด้วย เอ้าตกเฉยเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ผมตกหลุมแล้วเนี่ยนะฮะไม่ได้ตกหลุมรักนะครับตกหลุมรถไฟนะตกรางนะครับรถไฟไม่ได้ตกรางแต่คนนี่แหละตกนะผมนี่แหละตกนะฮะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมนี่นะครับนี่ก็คือบริเวณชานชาลาของสถานีเนาะก็เป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่เลยเนาะใครที่อยากเข้ามาเล่นเนาะก็สามารถเข้ามาเล่นได้ที่ลิงก์บริเวณใต้คลิปได้เลยนะครับผมนี่ไปครับเดี๋ยวเรากลับไปนั่งที่นั่งผู้โดยสารของเรากันดีกว่านะครับว่าแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเค ไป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 เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับผม ในวันนี้ผมยังไม่ได้มาเป็นคนขับเนาะนี่นะครับผมนี่ก็ใน map นี้นะครับก็จะเป็น feel นครสวรรค์เป็นแบบเป็น ทางเหนือเนาะนะครับผมโอเค ไปครับอันนี้ก็จะเป็นที่รางนะเป็นที่จุดสับรางเนาะแล้วก็ด้านขวานี้เหมือนมีเป็นนาอยู่นะเป็นนาหรือเป็น สีทรายๆหน่อยนะไม่รู้คืออะไรเนาะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านขวามือเอ้ยด้านซ้ายมือเนาะเอ้ยผมหลงทิศนะฮะโอเคครับวันนี้ไม่ซิ่งมากนะครับผมนี่เขาบอกอะไรเนี่ยเข้า VC มานะโอเคครับ1113นะครับผมไปเดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับผมไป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 เดี๋ยวมาดูระหว่างทางนะเดี๋ยวระหว่างทางผมจะอัปเดตให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะโอเคไปนี่นะนี่ก็จะเป็นจุดตัดบริเวณทางรถไฟนะแต่โอ้ยเมื่อกี้มีอาการกระตุกนิดหน่อยนะแมปโหลดไม่ทันนะฮะโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะอันนี้มีผู้โดยสารมานั่งกับเรานะครับโอเคโอเคไปครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับสถานีถัดไปจะมีอะไรบ้างเนาะแต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกนะผมไม่สามารถ spoil อะไรได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาเล่นแบบนี้เนาะแล้วเป็นแบบที่เพิ่งเปิดนะดูขอดูใต้ล้อหน่อยซิมีอะไรบ้างเนี่ย นี่คือหลังคานะครับโอ้รถคันนี้นี่ค่อนข้างสวยเลยเนาะแล้วก็มีไฟในรถด้วยนะมีไฟหน้ารถด้วยนะเมื่อกี้นะครับผมอย่างที่ดูเนาะโอเคนะครับผมตอนนี้เกิดอาการสับรางผิดนิดหน่อยนะครับต้องถอยนะโอเค ไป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 นะครับผมเหมือนผมเห็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นโรงรถจักรหรือเป็นอะไรอยู่ด้านนู้นเนาะใช่ไหมนะครับผม ไปเดี๋ยวอยากลงไปดูเหมือนกันนะเดี๋ยวผมบอกเขาก่อนนะว่าเดี๋ยวขอลงไปดูหน่อยนะ อ้าวพอขอรอจ้าขอลงข้างหน้าหน่อยจ้า <laughs> ไปหน้าหยุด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 โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะตรงนู้นนะว่าเป็นอะไรเนาะโอเคโอเคโอเคไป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 เดี๋ยวเรา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตกระโดดลงเลยเนาะไปตอนนี้รถจอดสนิทแล้วเนาะไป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 เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดูดีกว่านะครับผมโอเคว่ากันด้วยเรื่องนะครับผมเดี๋ยวผมขอออกประตูหน้านี้เลยเนาะโอเคนะครับว่ากันด้วยเรื่องที่บอกว่าผมยังไม่รับ add นะก็สามารถแจ้งชื่อได้ที่คอมเมนต์นี้เลยว่าชื่ออะไรนะผมจะได้ไปหาเนาะเพราะว่าคือจริงๆนะผมจะบอกว่าคน add ผมมาเยอะมากเลยเนาะแล้วก็ผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะว่าใครเป็นใครเนาะแต่คือก็นั่นแหละนะเดี๋ยวจะพยายามรับให้ครบทุกคนแล้วกันนะใช่นะครับแต่ว่าใครอยากให้แบบ มี map อะไรแนะนำก็สามารถ บอก คอมเมนต์บอกมาได้เลยเนาะ นะครับผมจะไป cast ให้ดูเนาะเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงสอบช่วงอะไรเงี้ยงานเยอะเนาะนะครับนี่อันนี้จะเป็นที่หมุนๆนะ นี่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 แต่ว่าผมใช้ไม่เป็นเอา THN เราออกไปแล้วนะฮะโอเคมันใช้ยังไงเนี่ยใช้ให้ดูหน่อยสิ ได้ไหมจ้าได้ไหมจ้าโอเคผมคิดว่าผมน่าจะใช้ไม่เป็นนะเพราะมันไม่หมุนเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวน่าจะต้องให้เขามาหมุนให้เราเนาะมาเชิญหน่อยครับพี่ มาอ้าวผมเข้ามาติดอีกแล้วอ่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมต้องออกก่อนนะ <laughs> นะครับเมื่อกี้มันเด้งเข้ามานะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอออกแป๊บนึงนะเอาออกยังโอเคไปเข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่ โอเคมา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 เดี๋ยวนี่นะครับเป็น map ใหม่แล้วก็จะมีตัวหมุนๆเนาะไอตัวหมุนๆเนี่ยผมเคยเห็นแค่ใน map RO scale เนาะยังไม่เคยเห็นใน map ที่เป็น map รถไฟแบบสเกลจริงเลยเนาะนะครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใน map นี้เนาะนะครับผมใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่น map อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะก็นี่เป็น map เปิดใหม่นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะก็บ๊ายบายครับผมกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปของเราจนจบครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อี